มาสิระกัมบะกระดักซารา
ปุยจะปุยจะฟูปุยจะฟูปุยจะฟูปุย
เป็นอะไรเป็นอะไร
อาจารย์กำลังมันเลย
เฮ้ยมึงเซ็ตผมทำไมวันนี้มึงหล่อเนี่ย
ไม่ธรรมดาทำเปล่าเลยนี่มาปุ๊บหล่อเลย
โอ้ลองดูเอาตลอดลองดูคนนี้ไม่แต่งก็ไม่ได้ไม่บอกคลิปลุกอีกเออลืมเลยสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วครับกับอาจารย์เก๋พารวย รอบที่แล้ว
มีมีเอ็กต้าด้วย
อ๋อมีแฟนคลับรอบที่แล้วนี่เป็นไง
ฮะ
ไม่ต้องกลับเลย
อาจารย์เก๋นี่แม่นมากเข้าทุกดอกเข้าทุกงวดแสดงว่าจะทำแบบนี้ได้ต้องมีเป็นผู้ถือศีล
บอกเลย อ่ะใช่ศีลห้านี่ผมได้สบายอยู่แล้ว
อ่ะไป
ปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านอกวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร อทินนาเขาว่าห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จอันนี้ก็ไม่เป็นไรข้อสามเขาว่าห้ามลักทรัพย์แต่ตำรวจไม่จับอันนี้ก็ไม่เป็นไรสุราแปลว่าเหล้าถ้ามีเงินซื้อเขาอันนี้ก็ไม่เป็นไรกาเมเขาว่าห้ามเล่นชู้ถ้าผัวเขาไม่อยู่ก็ลุยเข้าไปเอ๊
เน่
ครบแล้วนี่ห้าศีลข้อ
ครับ
แต่พูดถึงสุราเมื่อกี้นี่อย่าช่วงนี้อย่าไปเที่ยวช่วง
เฮ้ย
อะไรจะตกใจที่อะไร
จริงเหรออาจารย์โอ้
เออเขาห้ามเที่ยวทองหลงทองหล่อนี่อย่าเพิ่งไปตอนนี้
ทฤษฎีเรามีไหม
ทฤษฎีเรื่องความรักอะ
อืม
ทฤษฎีผมไม่เคยมีหรอก
และมีแต่
ไอ ดี ไลน์อะ
โอ้โห
นี่อาจารย์บอกเลยอยากจะชวนลูกศิษย์ลูกหานี่มีของลงของเล่นอะไรเกี่ยวกับตัวตัวลงตัวเลขนี่บริจาคอาจารย์ได้บริจาคเข้าเพจมานะไม่ได้ขอนะแค่สนับสนุนเลยให้สนับสนุนรายการอาจารย์เก๋หน่อยแล้วกัน
เพราะว่าเราจะรวยไปด้วยกัน
อ่าใช่ถูกต้องนี่เอามาเอากระดานมาเอาเอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรนะมึงเป็นคนทำไก่เตี้ย
อ่านี่เป็นว่าเป่าเสี่ยงโชคสู่สลากา
อันนี้ลงอาคมมาด้วยนะเนี่ย
อ่าใช่ทำไมฮะ
เป่าแล้วแบบเป๊ะเลยคือถ้าลงเลขไหนเลขนั้นนี่มีโอกาสถูกด้วย
แน่นอนเอาสามตัวบนกันเลยไหม ไป
หลับตาด้วย อุ้ย ห้า
อ่ะ
ตัวเลย
ที่มึงยิงไกลกันหน่อยได้ไหมยิงไกล
เอาตัวบน หรือนอนหรือนอนยิงเลยหลับตาแล้ว
ไกล หมุนตัวทีนึงแล้วยิงเนี่ยเออ
หมุนตัวหมุนตัวเออ โอ้ย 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 โดนไอ้ยาจานเก๋เอาไหม
นี่
เอ้
ไป
เก้า
หัวเราะอะไรมึง
ทำไมมุ่งปัญญาอ่อนอย่างนี้วะ เหี้ย
ทันไหมเนี่ยเหี้ย
เพจอื่นเขาจะดีทำเหี้ยโอ๊ยดีทำเหี้ยโอ๊ย เหี้ยเนี่ย
อ้าวสองตัวท้ายต่อเลย
ดูพี่เก๋พี่เก๋เคยดูจอห์น john wick ป่ะ
ไหนไหน
สไลด์แล้วยิง
อ้าวมาเลย
อ่า
เฮ้ยศูนย์ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
จะ john wick ก็สไลด์เอง
อ๋อ john wick เหรอ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไปไหนวะเนี่ย
เออให้มันแบบหลบดิ
ห้องกูมึงจะเข้าไปทำไมล่ะน่ะ
เฮ้ย เร็วเฮ้ย
โอ้โหเข้าตาเลย
เข้าตา
เฮ้ย เอ๊ะ แปดสองแปดสอง สามตัวหน้า ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยออกสองอันเลยเหรอ
สองอันเลยเหรอ
หนึ่งแปดอีกตัว เฮ้ย
อะไรอ่ะ
สาม เลขไขว้ครับอันนี้เลขไขว้ใส่ไปเลยสองลูกมันออกคู่ โอ้ย ห้าศูนย์
นี่นะตรงๆนะ สามตัวท้ายห้า
รางวัลที่หนึ่ง
เก้า
อ่ะ
สองตัว แปดสอง สามตัวหน้าหนึ่งแปดสาม
อ่ะฮะ
เลขไขว้ครับอาจารย์เก๋ศูนย์ห้า
หรืออยากจะปึ๊บห้าศูนย์เป็นตัวท้ายอะไรแล้วแต่
มันอยู่ในนี้อยู่ในนี้เหมือนเดิม
มันอยู่ในนี้เหมือนเดิม ไอ้
ยังไงฝากติดตามนะครับช่องอาจารย์เก๋พารวย
สโมกิ้งพันล้านให้กัน ไปแล้วไปแล้ว